เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าเงินที่เรามีเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของจริงๆล่ะ แต่เป็นแค่ผู้ดูแลแทน แค่เปลี่ยนมุมมองแค่นี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตไปได้ขนาดไหน วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดเรื่องเงินในศาสนาอิสลามกันครับ ซึ่งเป็นมุมมองที่บอกว่าความมั่งคั่งเนี่ยมันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การมีไว้ในครอบครองซะอีก ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าเงินทั้งหมดที่เราหามาได้ ไม่ใช่ของเราจริง ๆ คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะพาเราเข้าไปสู่ใจกลางของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยคำถามที่ว่าด้วยเรื่องกรรมสิทธิ์นี่แหละครับ คือในมุมมองของอิสลามเนี่ยนะครับ เขามองว่าทรัพย์สินทุกอย่างเลยที่เรามี แท้จริงแล้วเป็นของพระผู้เป็นเจ้าครับ ส่วนตัวเรามนุษย์เราเนี่ยเป็นแค่ผู้ดูแล หรือถ้าใช้ศัพท์แบบทางการหน่อยก็คือ trustee เท่านั้นเอง โอ้โห แค่แนวคิดนี้ก็เปลี่ยนสถานะของเราไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากเจ้าของกลายมาเป็นแค่ผู้ได้รับมอบหมายครับ แล้วก็มีคำกล่าวจากฮะดีษนะครับ หรือก็คือบันทึกคำสอนของศาสดามุฮัมมัดที่มาตอกย้ำแนวคิดนี้ให้ชัดขึ้นไปอีก ท่านกล่าวไว้ว่าในวันพิพากษาเนี่ยนะ เราจะขยับไปไหนไม่ได้เลย จนกว่าจะตอบคำถามให้ได้ เกี่ยวกับทรัพย์สินของเราว่าหามาจากไหนแล้วใช้ไปกับอะไร โห นี่มันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงมากๆเลยนะครับ เพราะทุกบาททุกสตางค์จริงๆ จะต้องถูกตรวจสอบที่มาที่ไปทั้งหมดเลย เอาละครับ ทีนี้พอเราเป็นแค่ผู้ดูแลแล้ว มันก็ต้องมีกฎกติกากันหน่อยใช่ไหมครับ ซึ่งก็นำมาสู่ส่วนที่ สอง ของเราครับ กฎเกณฑ์สำหรับความมั่งคั่ง ใช่ครับ การเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรกับมันก็ได้ตามใจชอบนะ มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ สอง ข้อที่กำกับเราไว้ ง่ายๆเลยครับ คือ หนึ่ง หามันมายังไง และ สอง ใช้มันไปกับอะไร สอง ข้อนี้แหละครับที่แทบจะเป็นกรอบการใช้ชีวิตทางการเงินทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็มีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ระหว่างวิธีหาเงินที่ศาสนาอนุญาต หรือที่เราคุ้นหูกันว่าฮาลาลล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำเกษตร พวกนี้ทำได้หมด กับสิ่งที่ต้องห้ามเด็ดขาดหรือฮารอม อย่างเช่น การติดสินบน การโกง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือดอกเบี้ยครับ เพราะเขามองว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันคือการเอาเงินไปต่อเงินเฉยๆ ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรที่แท้จริงขึ้นมา แล้วก็อาจจะนำไปสู่การเอาเปรียบกันได้ง่าย ๆ เลย ส่วนเรื่องการใช้จ่ายก็เหมือนกันเลยครับ มันก็มี สอง ด้านสุดโต่งที่ต้องเลี่ยง ด้านแรกคือฟุ่มเฟือยเกินไป อันนี้ก็เหมือนเราเอาทรัพย์สินที่เขาฝากไว้ไปใช้ในทางที่ผิด ส่วนอีกด้านที่ตรงกันข้ามกันเลยก็คือตระหนี่ขี้เหนียวเกินไป อันนี้ก็ห้ามเหมือนกันเพราะถือว่าเป็นการทำร้ายจิตใจตัวเอง แล้วก็ยังไปขวางไว้ให้เงินเนี่ยมันได้หมุนเวียนไปทำประโยชน์ในสังคมอีกด้วย อ้าว แล้วแบบนี้จะให้ทำยังไงล่ะ ทางออกอยู่ตรงไหน ในคัมภีร์อัลกุรอานก็เลยชี้ทางออกไว้ให้ครับว่าคำตอบคือ ทางสายกลางนั่นเอง คือการสร้างสมดุลไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป แล้วก็ไม่ตระหนี่เกินไป พูดง่ายๆ ก็คือใช้จ่ายอย่างพอดีพอดีนั่นแหละครับ ทีนี้พอเรารู้วิธีหาวิธีใช้เงินที่พอดีดีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของเงินคืออะไรกันแน่ มาดูกันในส่วนที่ สาม ครับ เป้าหมายที่สูงกว่าของเงิน ในมุมมองนี้เนี่ย ความมั่งคั่งมีบทบาทต่อสังคมสูงมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บเงินไว้เฉยๆนะ แต่เราต้องเอาไปลงทุนให้มันงอกเงย เพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้เอาไปใช้จ่ายในทางที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เพื่อสร้างความยุติธรรม ป้องกันไม่ให้เงินมันไปกองอยู่กับคนแค่ไม่กี่คน และเป้าหมายสุดท้ายก็คือ ใช้เงินนั่นแหละครับ ในการพัฒนาชุมชนของเราให้มันดีขึ้น แล้วคำถามคือจะทำยังไงให้เงินมันหมุนเวียนในสังคมได้จริง ๆ ในอิสลามก็เลยมีเครื่องมือที่ชัดเจนมากๆ อยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือซะกาตอันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยว่าไม่ใช่การบริจาคแบบแล้วแต่จะให้นะครับ แต่มันคือภาคบังคับเลยสำหรับคนที่มีทรัพย์สินถึงกำหนด เหมือนเป็นการชำระล้างความมั่งคั่งของตัวเอง แล้วก็กระจายไปให้คนที่ต้องการ ส่วนอีกอย่างก็คือกฎหมายมรดกครับ ที่มีข้อกำหนดไว้ชัดเจนเลย เพื่อไม่ให้สมบัติทั้งหมดไปกองอยู่ที่ตระกูลใดตระกูลหนึ่งเท่านั้น โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากพูดเรื่องเป้าหมายของความมั่งคั่งไปแล้ว เรามาดูกันที่ตัวเงินจริง ๆ กันบ้าง ว่าสกุลเงินที่แท้จริงในมุมมองนี้คืออะไร แนวคิดหลักง่ายมากเลยครับ สกุลเงินที่ดีในอุดมคติเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่จับต้องได้ และที่สำคัญคือต้องมีมูลค่าในตัวเองครับ ไม่ใช่เป็นแค่กระดาษเปล่าๆที่ใครก็ไม่รู้มาตีค่าให้มันลอยๆ ซึ่งเงินแบบนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าเงินที่อิงกับสินค้าโภคภัณฑ์ ในคำสอนสมัยก่อนเขาก็ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีสินค้าอยู่ หก อย่างที่ใช้เป็นเหมือนเงินได้ ก็จะมีทองคำเงินอันนี้เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็ยังมีอินทผลัมข้าวสาลีข้าวบาเล่ แล้วก็เกลือนะ ลองสังเกตดูนะครับ ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยล้วนแต่มีประโยชน์และมีค่าในตัวของมันเองทั้งนั้นเลย ทีนี้พอมาเทียบกันก็จะเห็นความแตกต่างที่สำคัญมากเลยครับ ระหว่างเงินที่อิงกับของแบบนี้กับเงินกระดาษที่เราใช้กันทุกวันนี้ คือเงินแบบแรกเนี่ยมันมีมูลค่าในตัวเองจริง ๆ ราคาขึ้นลงตามตลาด แต่เงินกระดาษหรือที่เราเรียกว่าเงินเฟียตเนี่ยมูลค่าของมันสามารถถูกปรับเปลี่ยน ถูกแทรกแซงได้โดยคน หรือรัฐบาลที่พิมพ์มันขึ้นมา ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปราะบางมากๆของระบบการเงินในปัจจุบัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า โลกของเราจะเปลี่ยนไปได้สักแค่ไหน ถ้าคนส่วนใหญ่มองความมั่งคั่ง ไม่ใช่ในฐานะกรรมสิทธิ์ที่ต้องครอบครอง แต่เป็นความรับผิดชอบที่เราทุกคนต้องช่วยกันดูแล